สูตรกำจัดหนอนด้วยสมุนไพรกลอยและหนอนตายหยากถือว่าเป็นสูตรการทำน้ำสมุนไพรเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรโดยเฉพาะในเรื่องการกำจัดหนอนที่เป็นศัตรูเข้ามาทำลายพวกพืชผักต่างๆที่เราปลูกสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการสับกลอยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนซึ่งในการสับกลอยนะครับเราไม่จำเป็นต้องล้างคุณสมบัติของกลอยนะครับก็คือฤทธิ์เบื่อเมาหนอนกินเข้าไปแล้วจะทำให้เขาเบื่อเมาแล้วก็ตายหนอนตายหยากตัวนี้เราจะทุบให้แตกนะครับเพื่อที่จะดึงเอาคุณสมบัติของฤทธิ์ของหนอนตายหยากเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดเราจะใช้ในการกำจัดหนอนได้ทั้งหนอนที่เป็นหนอนมาจากแมลงวันนะครับแล้วก็หนอนที่เป็นหนอนเกิดจากผีเสื้อจากนั้นเราก็นำไปใส่ในภาชนะหมักเติมน้ำ1 ลิตรซึ่งสูตรกำจัดหนอนสูตรนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่จุลินทรีย์หรือกากน้ำตาลปิดฝาแล้วก็ทำการหมักหรือแช่ไว้ 24 ชั่วโมงหลังจากที่เราทำการแช่ 24 ชั่วโมงแล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นน้ำสีขาวขุ่นให้เราเอาส่วนที่เป็นกากออกเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเน่าโดยเราจะทำการกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำเก็บไว้ใช้งานซึ่งอัตราส่วนการใช้งานเราจะใช้ 100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับฉีดพ่นทุกสัปดาห์วิธีการฉีดพ่นก็ควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนของต้นพืชสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เห็นผลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสามารถใช้ได้ผลเป็นอย่างดีน้ำหมักสมุนไพรกำจัดหนอนด้วยกลอยและหนอนตายหยากสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงบรรทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรกำจัดหนอนด้วยสมุนไพรกลอยและหนอนตายหยากถือว่าเป็นสูตรการทำน้ำสมุนไพรเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรโดยเฉพาะในเรื่องการกำจัดหนอนที่เป็นศัตรูเข้ามาทำลายพวกพืชผักต่างๆที่เราปลูกโดยการอาศัยคุณสมบัติที่มีอยู่ในตัวของสมุนไพรแต่ละชนิดโดยเฉพาะกลอยจะมีลักษณะที่เป็นยางที่เป็นพิษแล้วก็ตัวหนอนตายหยากคุณสมบัติก็คือเขาจะทำให้หนอนเนี่ยเป็นอัมพาตและก็ตายซึ่งสูตรนี้เองถือว่าเป็นสูตรที่อาศัยคุณสมบัติของสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นทั้ง2ชนิดเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรและถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ที่ได้ผลชัดเจน สำหรับวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือกลอยเราจะใช้ส่วนที่เป็นหัว200 กรัมตัวที่นำมาใช้ได้ผลดีนะครับก็คือจะเป็นกลอยสดที่เราขุดมาใหม่ๆตัวนี้จะมีน้ำยางค่อนข้างที่จะเยอะต่อมาก็จะเป็นหนอนตายหยากนะครับตัวหนอนตายหยากเนี่ยเราใช้รากที่เป็นรากสะสมอาหารนะครับตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการทำให้หนอนเป็นอัมพาตตัวนี้เราใช้200 กรัมเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีน้ำ1 ลิตรมีภาชนะหมักพร้อมฝาปิดเรียบร้อยสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการสับกลอยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนตัวกลอยเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มียางระวังนะครับจะโดนมือแล้วก็คันในการสับเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำไปแช่น้ำแล้วให้น้ำยางของกลอยเนี่ยออกไปละลายอยู่กับน้ำนะครับตัวนี้จะมีน้ำยางใสๆจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีซึ่งในการสับกลอยนะครับเราไม่จำเป็นต้องล้างคุณสมบัติของกลอยนะครับก็คือฤทธิ์เบื่อเมาหนอนกินเข้าไปแล้วนะครับจะทำให้เขาเบื่อเมาแล้วก็ตายหลังจากสับกลอยเรียบร้อยหนอนตายหยากตัวนี้เราจะทุบให้แตกนะครับเพื่อที่จะดึงเอาคุณสมบัติของฤทธิ์ของหนอนตายหยากเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุด ตัวหนอนตายหยากนี่นะครับโดยปกติแล้วเราจะใช้ในการกำจัดหนอนได้ทั้งหนอนที่เป็นหนอนมาจากแมลงวันนะครับแล้วก็หนอนที่เป็นหนอนเกิดจากผีเสื้อตัวนี้เราสามารถที่จะใช้กำจัดได้ทั้งหมดไม่มีอันตรายต่อคนหรือสัตว์เลี้ยงตัวนี้จะมีฤทธิ์เฉพาะกับหนอนอย่างเดียวจากนั้นเราก็นำไปใส่ในภาชนะหมักนำวัตถุดิบทั้ง2อย่างลงไปในภาชนะหมักเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำวัตถุดิบทั้ง2อย่างก็คืออย่างละ200กรัมเราจะเติมน้ำ1ลิตรซึ่งสูตรกำจัดหนอนสูตรนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่จุลินทรีย์หรือกากน้ำตาลเราจะอาศัยน้ำเปล่า เพื่อที่จะแช่เอาคุณสมบัติของสมุนไพรทั้ง2ตัวออกมาขั้นตอนต่อไปก็คือปิดฝาแล้วก็ทำการหมัก ครับหลังจากที่เราปิดฝาเรียบร้อยนะครับถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการดูแลรักษานะครับระยะเวลาในการหมักเราจะหมักหรือแช่ 24 ชั่วโมงในขณะที่เราหมักหรือเราแช่เราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มไม่ให้โดนแสงแดดครับหลังจากที่เราเติมน้ำไปประมาณ 10 นาทีก็จะเห็นว่าลักษณะของน้ำที่ทำการแช่กลอยกับหนอนตายหยากเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีขาวสำหรับสีที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเกิดจากยางของกลอยและก็หนอนตายหยากก็คือเขาจะเริ่มขาวขึ้นเรื่อยๆจนเวลา 24 ชั่วโมงน้ำก็จะขาวเป็นสีขาวข้นเลยเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยสำหรับข้อควรระวังในการทำสูตรกำจัดหนอนสูตรนี้นะครับหลังจากที่เราแช่เป็นเวลา 24 ชั่วโมงแล้วให้เราเอาส่วนที่เป็นกากออกเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเน่า ครับนี่ก็คือตัวอย่างของสูตรกำจัดหนอนด้วยกลอยและหนอนตายหยากหลังจากที่เราทำการแช่ 24 ชั่วโมงแล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นน้ำสีขาวขุ่นตัวนี้จะไม่มีกลิ่นโดยเราจะทำการกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำเก็บไว้ใช้งานส่วนที่เป็นกากเป็นเศษเราจะไม่ใช้งานนี่นะครับหลังจากที่เราทำการกรองเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เป็นน้ำสีขาวขุ่นเราก็จะเก็บไว้ใช้งานต่อไปซึ่งถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด วิธีการใช้งานเราก็จะนำไปเจือจางกับน้ำเปล่าเพื่อทำการฉีดพ่นกับพืชผักที่เราปลูกนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาในการใช้กำจัดหนอนต่างๆซึ่งอัตราส่วนการใช้งานเราจะใช้100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับฉีดพ่นทุกสัปดาห์วิธีการฉีดพ่นก็ควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนของต้นพืชเราสามารถนำไปใช้กับพืชผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกผักคะน้าผักกาดผักกวางตุ้งที่มีหนอนเข้าไปรบกวนไม่ว่าจะเป็นหนอนที่เกิดจากผีเสื้อทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งสูตรน้ำหมักสมุนไพรสูตรนี้นะครับอาศัยคุณสมบัติของกอยและหนอนตายหยากนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้งานเพื่อทดแทนการใช้สารเคมีในการกำจัดหนอนนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เห็นผลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสามารถใช้ได้ผลเป็นอย่างดีสำหรับท่านที่สนใจหรือท่านที่สามารถที่จะหาวัตถุดิบเหล่านี้ได้ก็สามารถที่จะนำมาทดลองทำแล้วก็นำไปใช้งานเพื่อที่จะทำเป็นเกษตรแบบอินทรีย์ลดการพึ่งพาสารเคมีลดต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตรต่างๆลงไปได้อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งน้ำหมักสูตรนี้เองถือว่าเป็นสูตรที่มีประสิทธิภาพน้ำหมักสมุนไพรกำจัดหนอนด้วยกอยและหนอนตายหยากสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ